ตอนแรกนะคะก็ จะต้อง ติดกาวป้อมนะคะให้เป็นลักษณะเหมือนในรูปเสร็จแล้วจะมีป้อมนะคะในศาสนาต่างๆนะคะก็ให้นักเรียนนะคะ เอาป้อมเนี่ยนะคะว่าอันนี้เป็นศาสนสถานของศาสนาคริสต์นะคะก็วางที่ ป้อมศาสนาคริสต์นะคะโอเคอันนี้ป้อมศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเมื่อนักเรียนวางป้อมเรียบร้อยแล้วนะคะตามตำแหน่งที่กำหนดนะคะในการวางการ์ดเงื่อนไขนะคะการ์ดนี้จะวางตรงช่องการ์ดกำหนดชะตานะคะแล้วก็การ์ดพลังนะคะจะวางในช่องการ์ดพลังนะคะส่วนการ์ดฮีโร่วางไว้นอก แผนที่นะคะแล้วก็ระหว่างนี้ก็ให้นักเรียนเอาพลังนะคะใส่เติมไปในป้อมค่ะอันนี้แล้วแต่ระยะเวลาในการเล่นถ้าเกิดว่ามีระยะเวลาในการเล่นมากก็ ใส่ พลังในป้อมค่อนข้างมากนะคะจะเป็น3หรือ4พลังก็ได้นะคะในที่นี้นักเรียนเติมไปป้อมละ4พลังนะคะอันนี้ก็เหมือนเป็น ป้อมของ ROV นะคะก็จะเติมเข้าไป ค่ะเมื่อนักเรียนเติมพลังในป้อมเสร็จนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะคะเราก็ต้องให้ผู้เล่นนะคะในแต่ละกลุ่มนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นกลุ่มละ 4-5 คนนะคะหรือว่ากี่คนก็ได้หรือจะเล่นเป็นคู่นะคะเดี่ยวก็ได้นะคะเราจะเริ่มแจกการ์ดฮีโร่นะคะฝั่งละ3นะคะ3ฮีโร่นะคะ ฝั่งนี้ก็3นะคะหรือจะแจก4หรือ5ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ระยะเวลาในการเล่นนะคะพอนักเรียนได้การ์ดเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะได้พลังนะคะในฮีโร่นะคะที่ในแต่ละฮีโร่จะแตกต่างกันนะคะในแต่ละฝั่งกติกาง่ายๆเลยค่ะก็แค่ ให้นักเรียนนะคะ วางการ์ดฮีโร่ซึ่งเขาจะไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะมีพลังในการ์ดเท่าไหร่นะคะเขาก็ต้องสุ่มวางถ้าเกิดว่าวางไปแล้วพลังของอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยว มากกว่านะคะฝั่งนั้นจะชนะแต่ก่อนที่จะลงการ์ดนะคะเราจะต้องสุ่มการ์ดพลังก่อนค่ะทีมละ1ใบ โอเคนะคะเมื่อสุ่มการ์ดพลังเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะอย่างเช่นของทีมนี้นะคะเขาได้ไม้กางเขนนะคะไปไอเทมพิเศษแน่นอนไม้กางเขนเนี่ยเป็นไอเทมที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์นะคะการ์ดพลังจะสามารถใช้ได้ถ้ามันสอดคล้องกับฮีโร่เท่านั้นนะคะในที่นี้เนี่ยนักเรียนมีกาเบียนนะคะซึ่งถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์แสดงว่าลงได้นะคะไม้กางเขนเนี่ยสามารถลงกับกาเบียนได้นะคะแต่ไม่สามารถลงกับศาสนาพุทธหรืออิสลามได้นะคะต้องดูว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับตัวฮีโร่แล้วก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับพลังด้วยนะคะว่ามันมีความสอดคล้องนะคะกับศาสนาอะไรนะคะเขาถึงจะสามารถวางเป็นแต้มบวกได้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ดูว่ามีความเกี่ยวข้องไหมนะคะเหมือนตอนนี้ก็ อิสลามนะคะกับคอริยะก็เป็นอิสลามเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถใช้ item ได้ใน item นะคะสมมุติว่าใน1ตาที่เขาจับมานะคะเขาจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะในการ์ด item แต่ถ้าใช้ไปแล้วนะคะก็จะใช้ไม่ได้อีกจะต้องเอาออกมานอก map นะคะถ้ามันไม่เกี่ยวข้องเลยไม่เกี่ยวข้องกับฮีโร่ตัวไหนเลยก็เก็บไว้ใช้ตาต่อไปได้นะคะอ่ะทีนี้นะคะนักเรียนก็จะวางฮีโร่เลยค่ะ พร้อมกับการ์ดพลังถ้าการ์ดพลังใช้ได้ในสนามประลองเลยค่ะ อ่ะวางเลย
9
โอเคนะคะ
ชนะ7
ฝั่งนี้นะคะถ้าดูนะคะ การ์ดฮีโร่นะคะมีอยู่ทั้งหมด6พลังบวกกับการ์ด item พิเศษกับ3เป็นทั้งหมดฝั่งนี้ได้9แต้มนะคะฝั่งนี้ การ์ดฮีโร่มี3และการ์ดพลังมี4ได้7แต้มแสดงว่าทีม9แต้มเป็นฝ่ายชนะชนะไปด้วย2แต้มนะคะเพราะฉะนั้นก็จะกินฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งยึดฮีโร่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้ เก็บไว้ใช้ไม่ได้อีกแล้วนะคะก็คือกลุ่มไหนนะคะมีฮีโร่มากที่สุดกลุ่มนั้นหรือทีมนั้นก็จะชนะนะคะทีนี้การ์ดพลังนะคะที่ใช้ไปแล้วนะคะก็แยกออกมานะคะเมื่อกี้ทีมฝั่งนี้ชนะทีมนี้ด้วย2แต้มใช่ไหมคะฝั่งนี้ได้9และฝั่งนี้ได้7นะคะทีมนี้ก็เหลือพลัง2ใช่ไหมคะที่เหลือจากการโจมตี ก็จะตีป้อมได้2แต้มค่ะก็เอาพลังจากป้อมก็นักเรียนสามารถเลือกได้เลยว่าจะตีป้อมไหนนะคะให้เราตีระยะใกล้ก็ออกแสดงว่าป้อมนี้เหลือ2นะคะกติกาผู้ชนะก็คือ1มีการ์ดฮีโร่นะคะมากที่สุด2ถ้าตีป้อมอีกฝ่ายหนึ่งแตกหมดฝ่ายนั้นก็ชนะโดยที่ไม่ต้องนับการ์ดฮีโร่เลยค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในการเล่นเกมอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าลืมเรามีการ์ดเงื่อนไขด้วยนะคะการ์ดเงื่อนไขเมื่อกี้ลืมเปิดนะคะการ์ดเงื่อนไขเนี่ยแต่ละฝ่ายจะต้องเปิดแล้วก็วาง นะคะก็จะเป็นอาจจะเหมือนการ์ดนี้การ์ดพลังไม่มีผลนะคะอันนี้ต้องใช้เลยนะคะก็เก็บไว้เลยเนาะส่วนตรงนี้นะคะทำลายป้อมคู่ต่อสู้1พลังสมมุติว่าเมื่อกี้ทีมนี้แพ้ใช่ไหมคะได้7แต้มแต่เขาจับได้การ์ดเงื่อนไขว่าทำลายป้อมคู่ต่อสู้1พลังถึงแม้ว่าเขาจะแพ้เขาก็สามารถโจมตีป้อมฝั่งตรงข้ามได้1นะคะก็ออกไปนะเพราะงั้นเนี่ยการ์ดฮีโร่เป็นเหมือนไฟบังคับค่ะว่าจะต้องใช้ในตานั้นๆแล้วแต่ว่าฝ่ายไหน จับได้อะไรนะคะก็ให้ทำตามที่การ์ดเงื่อนไขสั่งเลยเริ่มตาใหม่นะคะพอเริ่มตาใหม่นักเรียนก็จะสุ่มการ์ดฮีโร่ทีมละ1ใบค่ะอีกครั้งหนึ่ง พอเริ่มตาใหม่ทุกครั้งอันนี้การ์ดพลังเอา นะคะจะต้องสุ่มการ์ดฮีโร่นะคะก็จะเป็นทีมละ3เหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วหยิบการ์ดพลังอย่างละ1เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ โอเคแล้วนักเรียนก็จะดูนะคะเขาก็จะเลือกวาง นะ โอเคเริ่มวางได้เลยค่ะ1 2 3พร้อมกัน
ถ้าไม่ลงการ์ดพลังได้ไหม
ได้ไม่ลงการ์ดพลังก็ได้ โอเคนี่ถ้าการ์ดพลังที่เขาจับได้ไม่สอดคล้องกับฮีโร่เลยก็ไม่ต้องใช้นะคะทีมของทีมนี้มีกี่แต้มคะ
1 2 3 4 5 6 7
7แต้มและทีมนี้5แต้มอันนี้ชนะไปแล้วนะคะอันนี้ได้7อันนี้ได้5นะคะฝั่งนี้ทีนี้ยังไม่จบค่ะต้องการ์ดเงื่อนไขตัดสินสุดท้ายหยิบเลยแล้วก็วางเลยค่ะ เริ่มจากฝั่งที่ชนะก่อนได้อะไรเอ่ย
เพิ่มพลังจาก
เพิ่มพลังจากการ์ดฮีโร่2ดวงเมื่อกี้จาก7ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ
9
9ดวงนะคะฝั่งนี้9นะคะฝั่งนี้ ลดพลังจากการ์ดพลัง1ดาวแต่ว่านักเรียนไม่ได้ลงการ์ดพลังมีแต่การ์ดฮีโร่เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ก็ฟาวนะคะใช้ไม่ได้แสดงว่าอันนี้เป็น9ลบ5ชนะไป4แต้มและกินการ์ดฮีโร่ของอีกฝั่งหนึ่งไปและสามารถโจมตีป้อมได้4พลังค่ะ1ป้อมเลยแตกไปเลยนะคะ1ป้อมนะคะโอเคนะคะประมาณนี้พอเริ่มตามใหม่นะคะก็เหมือนทำเหมือนเดิมนะคะสุ่มการ์ดฮีโร่1ใบนะคะแล้วก็การ์ดพลัง1ใบนะคะการ์ดพลัง1ใบค่ะ การ์ดพลัง1ใบทีนี้ยังไม่หยิบการ์ดพลัง โอเคนะคะแล้วก็เราจะเริ่มวางแล้วก็หยิบการ์ดเงื่อนไขใหม่ในทุกๆรอบแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ